ก็คือว่า ประเทศเราเนี่ยมีม้าอยู่เนี่ยจำนวนประมาณ หมื่นสามพัน กว่าตัวนะครับผู้เลี้ยงประมาณ สองพัน กว่ารายนะครับซึ่งในการครั้งเนี้ย เราเวลาเราสำรวจม้าเนี่ยก่อนหน้านี้ มีไม่ถึงนี้หรอกนะครับพอเกิดโรคขึ้นมาก็มีมาแจ้งอะไรเยอะกันนะครับทีนี้เนี่ย การเกิดโรคเนี่ย ม้าที่เกิดโรคและตายเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในที่จังหวัดนครราชสีมาร้อยละ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนอกนั้นก็อยู่ที่จังหวัดอื่นๆอีกเก้าจังหวัดซึ่งจังหวัดอื่นๆเนี่ย บางครั้งก็มีแค่ตัวเดียวแล้วก็หายเลยเพราะฉะนั้นแสดงว่าการรู้โรคเร็วเนี่ยสงบเร็วเป็นเรื่องความเป็นจริงทีนี้เนี่ย ตรงนี้สำคัญคือ Time Line นะครับ Time Line ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า โรคนี้เนี่ยเราได้รับแจ้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาตอนเย็นแล้วนะครับ ยี่สิบหกเลยลงไปเลยนะครับ ยี่สิบหก ลงไปเลยเนี่ยก็ปรากฏว่าไปสอบสวนโรคตามระบาดวิทยานะครับก็ปรากฏว่าโรคเนี่ย โรคม้าตายตัวแรกตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเนิ่นนานปล่อยมาเนี่ยตั้งแต่ สิบสี่ แล้วเกิดมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับจนถึงฟาร์มนี้เนี่ย ก็ ปัญหาก็คือว่าทั้งเจ้าของม้าทั้ง สัตวแพทย์ที่ หมอม้าครับที่ไปดูเนี่ยก็ไม่ได้แจ้งกรมปศุสัตว์นะครับกรมปศุสัตว์รู้ปั๊บเนี่ยก็คือไปดำเนินการ ภายในระยะสองวันเนี่ยเราสามารถจะตรวจโรคได้เลยประกาศโรคประกาศเขตควบคุมการดำเนินงานต่างๆทำได้สำเร็จนะครับแต่เห็นได้ว่าจากกราฟอันนี้นะครับ เนี่ยวันที่กรมปศุสัตว์ได้รับแจ้งคือวันนี้แต่จริงๆเกิดมาตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับเราก็ทำนะครับจนกระทั่งมาทำต่างๆวิธีการต่างๆตั้งแต่เรื่องการประกาศการควบคุมการนำเข้านะครับการควบคุมการเคลื่อนย้ายนะครับการที่ในเรื่องของ biosecurity ทุกอย่างแล้วก็ในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ เราวัคซีนนำเข้าจากแอฟริกาเนี่ยจนกระทั่งถึงบัดนี้เนี่ย นะครับก็คือเนี่ยความประสิทธิภาพของกรมปศุสัตว์นะครับที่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 ทำมานะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้เนี่ย นะครับ เมื่อเป็นศูนย์หมดเลยแล้วนะครับเป็นศูนย์หมดเลยแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดแค่อำเภอเดียวไม่ได้เกิดไปหลายอำเภอนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็คือแสดงว่าถ้ากรมปศุสัตว์รู้โรคเร็วก็จะสงบโรคเร็วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ จังหวัดที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยครับก็คือค่อนข้างจะสงบนะครับแต่เป็นสีส้มๆแดงๆเนี่ยก็คือตอนนี้เฝ้าระวังอยู่นะครับหมายถึงว่าเนี่ยก็กระตุ้นให้เห็นว่าจะต้องเฝ้าระวังอย่างสระบุรีตรงนี้นะครับแล้วก็จังหวัดที่เกิดใหม่หนึ่งตัวอย่างอยุธยาลพบุรีนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือการฉีดวัคซีนนะครับ การฉีดวัคซีนเนี่ย เราได้วัคซีนมาเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ สี่ สี่พันโดสใช่ไหมสี่พันโดสนะครับโดยการบริจาคตอนแรกของ Maxwin นะครับเพราะว่าที่บริจาคเนี่ยเพราะว่า ช่วงนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบเนี่ยเราต้องใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันแต่วัคซีนนำเข้ามาเขาก็บริจาคนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยวันนี้โชคดีเราซื้อเองแล้วแล้วก็นำเข้ามาวันนี้ถึงวันนี้อีก สี่พัน โดสนะครับซึ่งตรงนี้ครอบคลุมแน่นอนเพราะว่าประชากรม้านี่ก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ใช่ไหมครับฉีดไปแล้ว สามพันเจ็ดร้อย หรือ สี่พัน เกือบ สี่พัน นะครับเพราะนั้นอีกที่เหลืออีก สี่พัน เนี่ยเราก็จะฉีดในจุดเสี่ยงแล้วก็รอบวงรัศมีที่ ห้าสิบ กิโลเมตรที่ที่เกิดโรคครับนะครับอันนี้ก็เราฉีดไปแล้วเนี่ย ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ตัวนะครับ ที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ก็คือการป้องกันแมลงพาหะนะครับเพราะว่าโรคนี้เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยมันไม่ได้ว่า เกิดแล้วก็การการแมลงพาหะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วช่วงที่เกิดเนี่ย เนื่องจากที่ผมบอกว่าเขาแจ้งช้าด้วยนะครับเป็นเดือนเนี่ยแล้วอย่างหนึ่งช่วงนั้นเกิดพายุฤดูร้อนทำให้แมลงเนี่ยเกิดเยอะโดยเฉพาะริ้นนะครับตัวริ้นเนี่ยเล็กมากหนึ่งมิลลิเมตรเองเพราะนั้นเนี่ยต้องใช้มุ้งตาทีสามสิบสอง ตานะครับเป็นมุ้งนอนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของของการที่ มีการทำมุ้งนะครับอันนี้ตามจังหวัดต่างๆซึ่งตอนนี้ทำไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดซึ่งตอนนี้นะก็ มุ้งเนี่ยก็เป็นการบริจาคจาก คุณฮารานลิงนายกสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยและเป็นเจ้าของวีคริมนะครับนะครับแล้วก็กรมปศุสัตว์ก็จัดซื้อด้วยนะครับรวมทั้ง ทาง สัตวแพทย์ที่ดูแลม้าเนี่ยเขาก็มีการบริจาคนะครับ นะครับอันนี้ก็คือรวบรวมทั่วไปทีนี้เนี่ยนะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นประเด็นเนี่ยอยากจะพูดเลยนะครับว่า ในเรื่องของ ที่ที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าทำไมทำไมการควบคุมโรคเนี่ยทำให้ม้าตายเยอะเนี่ยเพราะเป็นอย่างนี้แต่ว่า ผมว่าถ้ากรมปศุสัตว์ไม่เข้าไปอ่ะม้าตายผมว่าเป็นพันๆแน่ เพราะว่าตอนนี้เราเห็นได้ชัดจากกราฟตรงนี้ครับนะครับว่าตั้งแต่กรมปศุสัตว์เนี่ยลดลงถ้าเราไม่เข้าไปเนี่ยไม่ลดลงนะครับแล้วเราเข้าไปตอนพีคแล้วด้วยนะครับอันที่สองก็คือที่อยากจะผมว่าทุกคนก็อยากจะรู้เนี่ยนะครับก็คือว่า ในเรื่องของสาเหตุของโรคนะครับที่ว่าม้าลายต่างๆเนี่ยผมจะแจ้งนิดนึงครับว่า อันนี้เนี่ย กระบวนการการสอบสวนโรคนะครับทางวิทยาระบาดวิทยาทางสัตวแพทย์เนี่ยนะครับต้องรอบคอบรอบด้านนะครับแล้วก็ข้อมูลเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่เพียงพอที่จะไปไปฟันธงนะครับว่ามันเกิดจากอะไรเพราะว่าอย่างโรคโควิดเราฟันธงยังไม่ได้เลยครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ยืนยันไม่ได้แต่เราตอนนี้เรามีคณะกรรมการอนุกรรมการนะครับเฝ้าระวังป้องกันโรค โรคโรคผมเรียก เอ เอส เอส แล้วกันนะครับ เอ เอส เอส เนี่ยในม้าลายนะครับซึ่งมีรองศาสตราจารย์ดรปานเทพรัตนากรนะครับ ท่านเป็นตอนนี้ท่านเป็น คณบดีคณะสัตวแพทย์ของสถาบันจุฬาภรณ์นะครับนะครับซึ่งตอนนี้ท่านเป็นประธานแล้วว่าท่านประชุมมาหนึ่งครั้งแล้วประกอบไปด้วยนักวิชาการอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่านะครับสมาคมม้าแล้วก็เจ้าอะไรต่างๆนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือว่าจะต้องไปเจาะเลือด ในม้าลายทุกฝูงนะครับทุกฝูงในประเทศเรานะครับทุกฝูงในประเทศเราซึ่งตอนนี้เนี่ยสำรวจมาแล้วว่า มีประมาณอยู่ห้าร้อยกว่าตัวนะครับทุกฝูงเพื่อที่จะ ดำเนินการมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างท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 างระบาดวิทยานะครับจึงจะสรุปนะครับตรงซึ่งตรงนี้เนี่ยถามมากอยากจะให้เน้นจุดนี้นะครับว่าเขามีคณะกรรมการนี้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นตรงนี้ให้เขาทำงานไปเพราะเป็นด้านวิชาการวันจันทร์เขาก็เริ่มไปเจาะเลือดม้าลายซึ่งไม่ใช่ง่ายเลยครับเจาะเลือดม้าลายเนี่ยต้องวางยาสลบ แล้วสัตวแพทย์อย่างอย่างต้องเป็นสัตวแพทย์สัตว์ป่าเพราะเพราะม้าลายเป็นสัตว์ป่านะครับทีนี้เนี่ยอีกอันหนึ่งอยากจะชี้แจงนะครับ ก็คือก่อนวันที่แปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามม้าลายนี้ไม่ได้เป็นสัตว์ในพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ของกรมปศุสัตว์นะครับ นะครับม้าลายไม่อยู่ในพระราชบัญญัตินี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเข้าส่งออกม้าลายนะครับมาจากต่างประเทศเนี่ย การตรวจในเรื่องของ import permit นะครับเรื่องของการตรวจโรคอะไรต่างๆเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่หน้าที่ของกรมปศุสัตว์ นะครับเป็นตรงนี้เนี่ยเนื่องจากม้าลายเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่อยู่ในบัญชีไซเตสบัญชีสองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย คนที่ดูแลคือกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจะให้ทราบว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยก่อนวันที่แปดการนำเข้าม้าลายนะครับและสัตว์ป่าอื่นๆที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์นะครับแต่ถ้าอยู่หลังวันที่แปดแล้วเนี่ยอยู่ในพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ซึ่ง ต้องขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านรัฐท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนที่ท่านประกาศให้ไอ้ตรงนี้ดียังไงรู้ไหมครับดีว่าต่อไปเนี่ยเราสามารถจะ ดำเนินการควบคุมโรคนี้อย่างเร็วแล้วก็ในระยะยาวครับ สัตว์ที่เป็นพาหะพวกนี้ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นพาหะเนี่ยเราก็สามารถจะถ้าอยู่ในโรคระบาดสัตว์เนี่ยกรมปศุสัตว์เนี่ยมีขั้นตอนครับขั้นตอนของกรมปศุสัตว์ก็คือว่า ถ้าสมมติจะนำสัตว์เข้ามาเนี่ยต้องไปตรวจก่อนที่ต่างประเทศนะครับตรวจเสร็จก็คือต้องมีการกักกันโรคนะครับกักกันโรคต้องมีลักษณะรัฐบาลเขารับรอง รับรองเสร็จแล้ว กักไว้ตรวจโรคพอตรวจโรคเสร็จนำเข้ามาที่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 ท่านะครับก็จะต้องกักไว้อีก ตรวจโรคอีก นะครับกักไว้ตามระยะเวลา จนกระทั่งว่าไม่ปลอดจากเลือดโรคก็เลยจะจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ แต่ของที่ผ่านมาเนี่ยของกรมอุทยานเนี่ยนะครับอันนี้เราพูดกันนะเขาเขาตรวจปลายทางเลยต้นทางเลยแล้ว
อืม
ที่ที่สุวรรณภูมิเนี่ยหมายถึงว่าที่ที่มาไม่ใช่ก็ไม่ได้ตรวจเห็นไหมครับอันนี้ที่เราพูดกันภายในว่าแต่ถ้าอยู่ในโรคระบาดสัตว์หรือพรบเนี่ยรับรองว่าสัตว์ทุกตัวเนี่ยที่นำเข้ามาปลอดโรคแน่เพราะเรามีขั้นตอนอย่างนี้เพราะว่าตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์เขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับอย่างนี้
อืม อืม อืม
น้องจะมีถามอะไรไหม
ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ตั้งแต่ที่มันเริ่มต้นสูงขึ้นแล้วลดลงอะค่ะตอนนี้มีม้าตายไปเยอะขนาดไหนแล้วก็
อ่า
จำนวนที่ลดลงต่อวันเนี่ยตอนนี้ค่าเฉลี่ยเหลือประมาณเท่าไหร่ได้
คือคือตอนนี้เนี่ยรถคือจากการที่ จากการที่นะครับตอนนี้เนี่ยจากการที่เคยตายเนี่ยครับ
อืม
วันละเนี่ยสูงสุดถึงยี่สิบสี่ตัวนี่นะครับตอนนี้เนี่ยมาถึง
อืม
สามตัวแล้วก็ศูนย์
อืม
ลดลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนเริ่มตั้งแต่ วันที่สิบเก้าเราฉีดวัคซีนเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เริ่มลดลงแล้วครับลดลงแล้ว
ในจำนวนที่เหลือแต่ยังไม่ตายเนี่ยเรามีม้าที่คาดว่าน่าจะได้รับเชื้อหรือติดเชื้อเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้
ครับ ตอนนี้นะครับป่วยสะสมมีห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ตัว นะครับแต่ตายสะสมห้าร้อยสามสิบสี่ตัวเพราะฉะนั้นอาจจะมีม้าบางตัวก็ได้ที่ไม่ตายนะครับเพราะว่ามันอาจจะสร้างภูมิคุ้มขึ้นมาเอง จากการได้เขาเรียกได้รับเชื้อ challenge เชื้อครับ
ค่ะ
แล้วก็สร้างภูมิคุ้มอาจจะแข็งแรงอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอยากให้ตายน้อยที่สุด
อืม อืม
ทีนี้เป้าหมายของกรมปศุสัตว์นะครับการทำงานครั้งนี้เนี่ยเพื่อ save ชีวิตม้าให้ได้มากที่สุดเร็วที่สุดเพราะม้าก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมือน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 สัตว์เลี้ยงเหมือนสุนัขเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มีทั้งแข่งกีฬามีทั้งในเรื่องของ มีการใช้สันทนาการนะครับแล้วก็
อืม
เป็นม้าเนี่ยถ้าจังหวัดอื่นๆนะครับอย่างเช่นม้าแห่นาคก็มีถ้าน้องไปที่ราชบุรีนะแล้วก็ม้าชายหาด
อืม อืม
หัวหินนะครับคือม้ามีหลายแบบแต่ที่ที่ปากช่องเนี่ยเนื่องจากเป็นแหล่งม้าที่เป็นม้าม้าม้าพวกม้าม้ามีราคา
อืม อืม ม้าสายพันธุ์
มาสายพันธุ์
อืม
แล้วก็ตรงนั้นนะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือว่าช่วงฝนตกเนี่ยริ้นเยอะ
อืม
ริ้นเยอะมาก
อืม
ทุกฟาร์มเนี่ยบอกว่าที่ม้าตายมีมีแมลงมีริ้นเยอะ
อืม
เพราะนั้นการสุขาภิบาลนี่สำคัญอย่างเช่นว่าการไม่ใช้น้ำร่วมกันการอะไรต่างๆแล้วก็เจ้าของเนี่ย เอาพูดกันตรงๆเลยนะครับว่า คนที่เลี้ยงม้าเนี่ยมันก็ต้องจ้างเขาเลี้ยงถูกไหมครับถ้าเยอะๆไม่ได้เลี้ยงเองหรอก
อืม
เพราะนั้นในตรงนี้คนงานเนี่ยจะ จะจะจะหมายถึงว่าจะเข้มงวดขนาดไหน
อ่ะ
นะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างที่ท่านบอกม้าส่วนใหญ่ก็จะคนที่มีฐานะหน่อยเลี้ยงเนาะแล้วเป็นม้าสายพันธุ์กับเป็นม้าแบบเพื่อการสันทนาการถูกไหมคะแต่เราไม่เคยมีการควบคุมจำนวนม้าการนำเข้าส่งออกมีการแจ้งไหมแล้วต่อไปในอนาคตถ้าเกิดมันเกิดโรคระบาดขึ้นกับม้าเนี่ยเรามีแนวทางจะเข้าไปจัดการม้ายังไง
ครับ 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 คือคือจริงๆแล้วนะครับการนำเข้าส่งออกเนี่ยม้าเนี่ย ต้องมีอยู่ในพระราชบัญญัตินะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเข้าส่งออกม้ามีแจ้งทุกอันแต่ที่ผมพูดหมายถึงม้าลาย
ค่ะ
ที่ที่ที่พูดว่าตามพระราชบัญญัติแต่ม้าเนี่ยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยม้าเนี่ยคือเราควบคุมในการนำเข้าส่งออกอยู่แล้วแล้วเราตรวจโรคชัดเจนอยู่แล้วแล้วไม่มีโรคอยู่แล้วนะครับแต่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาสันนิษฐานเรื่องม้าลายที่พี่บอกอะที่ว่าต้องตั้งคณะกรรมการ
อืม
สอบสวนโรคทางระบาดวิทยาเนี่ยทีนี้ตรงนี้ครับเรามีสามระยะ
ค่ะ อืม
ระยะแรกคือระยะเผชิญเหตุซึ่งตอนนี้เราอยู่ระยะเผชิญเหตุอยู่
ค่ะ
นะครับระยะที่สองก็คือหลังจากม้าไม่มีตายแล้วครบ สามสิบวันอะไรว่าไปนะครับก็คือว่าเป็นระยะเฝ้าระวังและป้องกันการอุบัติซ้ำซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกจังหวัดจะต้องมีการขึ้นทะเบียน
อื ม
ม้านะครับตอนนี้เราก็เริ่มขึ้นแล้วแหละ
อืม
นะครับขึ้นทะเบียนม้าว่ามีกี่ตัวเจ้าของคนไหนอย่างนี้ครับแล้วก็ระยะที่สามก็ขอคืนสถานภาพการปลอดโรคจากองค์การระบาดสัตว์ระหว่างประเทศซึ่งอันนี้
อืม
ต้องต้องเน้นย้ำว่าแล้วว่ากรมปศุสัตว์เนี่ยรายงานโรคเร็วมากจนทำให้องค์การระบาดสัตว์ระหว่างประเทศหรือ โอ ไอ อี เนี่ยเขาชื่นชมมา
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้ากรมปศุสัตว์เนี่ยควบคุมโรคได้สำเร็จเนี่ยสามารถจะ คืนสถานภาพการปลอดโรคให้นะครับโดยเราสามารถจะดำเนินการซึ่งในตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับผมดูนะครับถ้าไม่การประมาทการไม่ตกนะ
ค่ะ อืม
เหมือนกับนี่นะก็คือถ้าเป็นศูนย์อย่างเงี้ยนะครับแล้วเราเรามีฉีดวัคซีนเนี่ยและมีมุ้งเนี่ยครับสำคัญคือมุ้งครับ
อืม
ถ้ามุ้งครบเนี่ย ผมว่าภายในเดือนนึงเนี่ยโรคสงบแน่นอน
ค่ะ
นะครับตรงนี้
อย่าง ค่ะตอนนี้ท่านบอกว่าจากฟาร์มแรกจนถึง เข้าที่เราเข้าไปสอบสวนโรคปรากฏว่ามันช้าอยู่เดือนนึง
หนึ่งเดือน
ไอ้เดือนหนึ่งที่ช้าเนี่ยคราวนี้เราจะเข้าไปดำเนินการกับคนที่เอ๊ะเขามีเจตนายังไงปกปิดยังไงทำไมถึงไม่แจ้งแล้วจะมีข้อกำหนดหรือเงื่อนไขการลงโทษยังไง
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยครับมันมีพระราชบัญญัติอยู่
อืม
นะครับพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์เนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
อืม
ก็คือมีมาตรา สิบเอ็ด ที่บอกว่า ให้เจ้าของสัตว์เนี่ยนะครับแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่สารวัตรหรือสัตวแพทย์หรือใครก็ได้นะครับที่เป็นสารวัตรไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านใครก็ได้ครับภายใน สิบสอง ชั่วโมงนับแต่ว่าสัตว์ป่วยหรือตายนะครับเมื่อมีกรณีดังเดียวต่อไปนี้นะครับอันที่สองก็คืออันที่หนึ่งก็คือมีสัตว์ป่วยหรือตายโดยไม่โดยไม่โดยรู้ว่าเป็นโรคระบาด
อืม
นะครับอันที่สองคือสัตว์ป่วยหรือตายโดยไม่รู้สาเหตุ นะครับอันที่สามในหมู่บ้านเดียวกันนะครับหรือบริเวณใกล้เคียงมีสัตว์ป่วยหรือตายมีอาการคล้ายคลึงกันนะครับในระยะห่างกันไม่เกินเจ็ดวันซึ่งเข้าอยู่ในพวกนี้อยู่แล้วนะครับม้าตายอยู่เนี่ยตรงเนี้ยมีตั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับอของ ที่นั่นนะครับก็คือ ก็คือ ก่อนที่เราจะพบเนี่ยจำนวนถึง สิบแปดฟาร์มนะครับมาร่วมฝูงห้าร้อยเจ็ดสิบแปดตัว ป่วยแปดสิบแล้วตายห้าสิบเก้าก่อนเราจะรู้อ่ะ เนี่ยครับคือคือข้อมูลที่สำคัญเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย คนที่ไปจริงๆแล้วนะคนที่ไปเป็นเจ้าของหรือคนที่ไปดูแลอย่างสัตวแพทย์ที่ไปดูแลเนี่ยต้องแจ้งไม่นั้นก็จะมีโทษนะครับ
อืม
ตามมาตราห้าสิบเก้านะครับก็คือ เราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งไอ้ตรงเนี้ย จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากซ้ำเติม เพราะว่าตามกฎหมายคือจะเป็นคนลักษณะจะบอกว่าไม่รู้กฎหมายนี่ไม่ได้นะครับในประเทศเราเนี่ยนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยผมอยากจะย้ำว่าตรงเนี้ยสัตว์ทุกอย่างนะครับตามพระราชบัญญัติไม่ว่า
อืม
โรคสัตว์ปีกเห็นไหมไข้หวัดนกโรคหมูโรคอะไรที่เราทำอัฟกัน swine fever เสร็จเรียบร้อยแม่โรคอันนี้เพราะมีการแจ้งนะครับมีการแจ้งอันนี้ไม่มีแจ้งเลยซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือพูดกันนอกรอบนะครับว่า
ค่ะ
เนื่องจากม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีราคาสูง แล้วก็หมอที่รักษาม้านี่เป็นเฉพาะมาก
อืม
คือคนที่จบสัตวแพทย์สัตวแพทย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเป็นหมอม้าเนี่ยผมว่าไม่เกินไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
เอาว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับซึ่งพวกนี้จะอยู่ในกลุ่มเฉพาะ กลุ่มเฉพาะของเขาเขาจะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอากันตรงๆเลยพูดกันนอกรอบเลยว่า คิดว่าเข้าไปดูแล้วแล้วก็พอม้าตายเนี่ยก็ยังเอ๊ะเอาอยู่มั้งอะไรเงี้ยจนกระทั่งว่าเอาไม่อยู่ก็มาแจ้งกรมปศุสัตว์
แต่คราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อมันเริ่มต้นแล้วเกิดการปกปิดมีความเสียหายเกิดขึ้นเราจำเป็นต้องแจ้งดำเนินคดีเพื่อให้เป็นบทเรียนไหมคะระหว่างเจ้าของฟาร์มเองด้วยแล้วก็ตัวสัตวแพทย์เองด้วย
คือไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้คือเราต้องลงไปสอบสวนให้ชัดเจนครับ
อืม อืม
ลงไปสอบสวนหมายถึงว่าไอ้นี้การสอบสวนในเบื้องต้นนี่เป็นการสอบสวน อย่างคร่าวๆนะครับแต่ว่าถ้าลงไปสอบสวนอย่างจริงๆเนี่ยก็คือว่าต้องไปถามว่าสรุปแล้วเนี่ยตายเนี่ยเจ้าของคนนี้เนี่ยใครมาดูแลสัตวแพทย์คนไหนมาดูแล้วทำไมไม่แจ้ง
ค่ะ
นะครับไอ้นั้นก็คือต้องลงไปไปอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่จริงๆแล้วนี่นะพูดตรงๆเลยว่า ผมก็เป็นคนรักม้านะ ผมก็ไม่อยากจะซ้ำเติม นะครับเพราะว่าคนคนคนที่สูญเสียเขาก็สูญเสียนะต้องเข้าใจนะว่าสูญเสียแล้วก็คือเขาก็นี่แต่แต่ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังสงสัยว่าทำไมไม่แจ้ง
อืม
อันนี้พูดกันตรงๆนะครับว่าทำไมไม่แจ้ง
อืม
หรือว่าคือทำไมไม่แจ้งอย่างเนี้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยผมหาคำตอบไม่ได้ เพราะว่าเขา ทำไมเขายังไม่แจ้งเพราะมันหละมันเนิ่นนานหลายวันนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเคสเดียวใช่ไหมอันนี้มันเป็นเดือนอ่ะใช่ไหม
สัดส่วนของจำนวนม้าที่ตายอะค่ะท่านส่วนใหญ่เป็นม้าสายพันธุ์หรือว่าเป็นม้าเพื่อสันทนาการเป็นม้าแบบแกะม้าแคระม้าแกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม้าสายพันธุ์เยอะ
เป็นม้าสายพันธุ์เยอะกว่า
ครับเพราะว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ปากช่องหมด
ค่ะ
ปากช่องเนี่ยนะครับ ทั้งปากช่องเนี่ยนะครับ เอาว่าอย่างนี้แล้วกันข้อมูลนะครับ ทั้งนครราชสีมาเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดสองร้อยแปดฟาร์มม้า สองพัน ตัว สองพันเจ็ดสิบแปด ตัวปากช่องเนี่ย ที่ทั้งหมดนะครับสองร้อยแปดฟาร์ม สองพันเจ็ดสิบแปด ตัวปากช่องเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดฟาร์ม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ตัวครับเฉพาะอำเภอเดียวเนี่ยเกินครึ่งแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพบนะครับในปากช่องเนี่ยม้าตายเนี่ยนะครับห้าสิบห้าฟาร์ม สี่ร้อยสามสิบสาม ตัวร้อยละแปดสิบเอ็ด นะครับก็คืออยู่ในวงนั้นอ่ะ อยู่ในวงตรงนั้นซึ่งวงวงนั้นก็คือ super spreader
ค่ะ
ใช้คำว่า super spreader
อายุแล้วก็เพศของม้ามีความสัมพันธ์กับการตายไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับเพราะว่าโรคนี้เป็นโรคไวรัสไม่มียารักษา ไม่มียารักษาโรคไวรัสเนี่ยทุกอย่างไม่มียารักษาต้องต้องปล่อยถ้าติดเชื้อแล้วเพราะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าเอ๊ะทำไมไปต่างไปสู่จังหวัดโน้นจังหวัดนี้นะครับก็ผมบอกให้เลยสาเหตุที่ที่หนึ่งคือช่วงเวลาหนึ่งเดือนนั้นนะครับพอไม่แจ้ง อาจจะมีการเคลื่อนย้ายม้าถูกไหมครับเพราะเพราะเราไม่รู้เราไม่ได้ประกาศนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือตัวลิ้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ตัวลิ้นอะไรพวกนี้ครับมันมีลมพัดไปได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล
ค่ะ
ตอนข้อมูลวิชาการเพราะนั้นมันก็สามารถจะไปจังหวัดต่างๆได้แต่จังหวัดอื่นๆเนี่ยผมดูแล้วก็คือว่า
ค่ะ
บางทีเป็นตัวเดียวแล้วก็หยุดเลยเพราะเขารู้เร็วเพราะนั้น อย่างชัยภูมิเนี่ยยกตัวอย่างตายตัวเดียวเลย
อืม
แล้วก็หยุดจังหวัดชลบุรีก็เหมือนกันตายไม่กี่ตัวก็หยุดนะครับเนี่ยสรุปนะครับ
ค่ะ
คือ สรุปเนี่ยนะครับจังหวัดเนี่ยนะครับ อ่า นะครับประจวบเนี่ยนะครับตายสิบเก้าตัวชลบุรีห้าตัวเองนะครับ เพชรบุรีสามสิบแปดชัยภูมิหนึ่งตัวเอง ราชบุรีหกตัว สระแก้วสามตัว สระบุรียี่สิบหกตัวลพบุรีหนึ่งตัวอยุธยาสองตัวคือเห็นไหมจังหวัดอื่นๆก็เป็นเลขหลักหน่วยทั้งนั้นอ่ะเป็นเพราะว่าเขารู้เร็วไงครับพอรู้ปุ๊บเพราะนั้นเนี่ยเป็นเครื่องชี้ชัดเลยว่าถ้ากรมปศุสัตว์รู้เห็นไหม
ค่ะ
เราจะไปคุมทันทีเลยเพราะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ครับปัญหาคือเขาไม่บอก
ค่ะตอนนี้ถ้าจำนวนมันตายน้อยลงเราจะคลายล็อกไหมคะแล้วก็เราจะแบบเหมือนกับว่าอ่าได้อีกนานแค่ไหนเราถึงจะได้ใบยืนยันว่าเราจะเป็นประเทศที่ปลอดโรคอะค่ะ
อ๋อ คือ คือตอนนี้คลายล็อกเนี่ยการเคลื่อนย้ายเราไม่คลายแน่นอน นะครับจนกว่าที่ว่าอยู่ในคือเราอยู่ใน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 เฟสแรกถูกไหมครับเผชิญเหตุและที่สองคือเฝ้าระวังเฝ้าระวังเราก็ยังไม่คลาย
อืม อืม
นะครับระยะที่สามขอคืนสภาพนะตอนตอนนั้นอ่ะเราก็จะเราจะใช้เวลานับจากนี้ไม่เกินเอาว่าประมาณปีนึงนะครับถึงถึงเอาว่าหนึ่งหนึ่งถึงสองปีนานสุดสองปีเร็วสุดหนึ่งปี แล้วแต่ความร่วมมือของเจ้าของม้า
แสดงว่าต่อให้หมดโควิดสมมติว่าหมดโควิดม้าก็ยังเคลื่อนย้ายมาแข่งในสนามฝรั่งไม่ได้
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
อืม
ไม่ได้เพราะว่าเราต้องเซฟม้าทุกตัวแต่ตอนนี้นะครับวัคซีนเนี่ยเราทำแล้วเนี่ยที่ว่าฉีดประมาณสามพันกว่าตัว
อืม
แล้วก็เราจะมาทำอีกเนี่ยนะครับเรามีคณะกรรมการควบคุม นะครับคือเมื่อก่อนมันมีดราม่าว่าวัคซีนเนี่ยเดี๋ยวไปฉีดให้คนนู้นคนนี้ไม่มีครับวัคซีนเนี่ยเราฉีดตามรัศมีนี้เลย
อืม
นะครับรัศมีนี้เลยคือว่า
จากจุดระบาด ห้าสิบ กิโลเมต
อ่าห้าอ่าอ่าในห้าสิบกิโลแล้วก็
รวงรอบ อืม
อ่าควบคุมเนี่ยยี่สิบกิโลอ่า protection นี่ห้าสิบนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อเราได้วัคซีนมามาใหม่นะครับ
อืม อืม อืม
เราก็จะพิจารณาว่าตรงไหนเสี่ยงเราจะมีคณะกรรมการควบคุม
อืม อืม
แล้วก็อันนี้ครับคือเรามีต้องชื่นชมอยากจะให้พูดถึงรัฐมนตรีว่าการคนนี้นะท่านเร็วมากท่านก็ดำเนินการ ในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการ แล้วก็ทั้งคณะกรรมการการควบคุมป้องกันโรค African Horse Sickness นะครับระหว่างชาติเลยนะครับแล้วก็การประกาศ เรื่องของม้าลายซึ่งเรื่องม้าลายเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อน กรมปศุสัตว์ไม่ได้ดูนะครับแต่เราขอเลยว่าเราจะจะขอเพื่อการควบคุมโรคตรงนี้กรมอุทยานก็ให้มา ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องของจะถามกันว่าชดเชยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
อ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อืม
เรื่องของมาตรการเยียวยาใช่ไหมคะ
ครับ ม้านี่นะครับ ก็คือไม่ได้เป็นสัตว์ที่สามารถช่วยเหลือเยียวยาได้ตามหลักเกณฑ์นะครับวิธีการปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้าน เกษตรผู้ประสบภัยพิบัติปีห้าหกนะครับของกระทรวงเกษตร
อืม อืม
ซึ่งส่วนใหญ่จะกำหนดมุ่งเน้นไปที่ด้านปศุสัตว์นะครับในการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับอย่างเช่น การประกอบดำรงชีพอย่างเช่นโคนะครับกระบือสุกรแพะไก่แพะสุกรเป็ดไก่แพะแกะนะครับ แต่ว่าม้าเนี่ยเขามองว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับหรือแข่งขันยังไม่เข้ากลุ่มที่ได้รับความช่วยเหลือนะครับเนื่องจากวัตถุประสงค์เนี่ยของความช่วยเหลือเน้นไปที่การ
อืม
การเผชิญหน้าครับแต่ว่าอย่างม้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการช่วยเหลือเนี่ย ก็ ทางอื่นเขาก็คงจะคิดว่าเอ๊ะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นของเกินความจำเป็น
อืม
ถูกไหมครับ
คราวนี้วัคซีนเองการลงไปสอบสวนโรคการเข้าไปฉีดยาให้กับตัวม้าใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายคะในเมื่อถ้าม้าเป็นของส่วนใหญ่ก็เป็นเอกชนนะคะ
อันนี้กรมปศุสัตว์ครับ
รัฐต้องเข้าไปดูแล เต็มที่เลย
ผมกรมปศุสัตว์ผมตั้งปะตั้งงบประมาณให้ทั้งสิบล้านครับ
อืม อืม
คือดึงมาจากส่วนอื่นเลยเป็นเป็นลักษณะเผชิญเหตุก็คือเอามาเลยว่ามาทำเรื่องนี้ก่อนกรมปศุสัตว์สิบล้านเนี่ยเพื่อซื้อวัคซีนห้าล้านนะครับเพื่อซื้อมุ้งแล้วก็ยาฆ่าแมลงอีกอีกห้าล้าน
ค่ะ อืม อืม อันนี้เดี๋ยวหนูขอ insert หน่อยนะคะท่าน
ครับ
<laughs> อย่างอย่างเมื่อกี้ที่ท่านโชว์ตัวเลขให้เราดูอะค่ะ
ให้เลยครับ
ค่ะไอ้ตรงตรงกลางเนี่ยตรงระยะที่บอกว่าสูงสุดก็คือ ยี่สิบสี่ ตัวต่อวันเนี่ยมันทิ้งระยะเยอะไหมคะกี่วันได้คะที่ที่แบบพบว่ามีอัตราการตาย
อ๋อตอน
ยี่สิบสี่ตัวต่อวัน
วันที่เก้า
ก็ประมาณเอ่อเนี่ยครับ
เดือนเดือน
ก็
วันที่สิบเก้า
ยี่สิบสี่ตัวตรงนี้แล้วก็มียี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ยี่สิบสาม
นะครับยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามแล้วก็เนี่ยครับตามนี้เลยตามได้
ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้ไหมคะหรือว่า
ก็ เนี่ยครับประมาณ ประมาณสัก สักประมาณสักเดี๋ยวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดือนหนึ่ง
ประมาณสัปดาห์หนึ่งครับ
สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์
ประมาณสัปดาห์
แล้วคราวนี้พื้นที่ที่เรายังต้องเฝ้าระวังจากนี้ค่ะเพราะว่าโคราชมากที่สุดปากช่องถูกไหมคะแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ของของจำนวนของม้าที่ตายตอนนี้เราก็ยังต้อง
ครับ ครับ
control ที่ปากช่องมากเป็นกรณีพิเศษ
เราเรา control ทุกจังหวัดเลยครับ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยทุกจังหวัดการไม่ตก คือว่าจะแจ้งตลอดเลยว่าตรงนี้เนี่ยถ้ามีการรับแจ้งม้านะครับผิดปกติเนี่ยรีบเข้าไปทันทีเลยไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรเนี่ยรีบเข้าไปเลยไม่กินอาหารซึมเบื่อไม่กินอาหารมีไข้
ค่ะ
น้ำตาโปนน้ำตาไหลอะไรเงี้ยเข้าไปเลยถึงว่าไม่เป็นก็คุณจะต้องดำเนินการแล้วก็ที่สำคัญที่ผมบอกครับว่าม้าทุกตัวต้องติดมุ้ง
อืม
มุ้งที่มีตาสามสิบสองค่ะ
ตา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 เล็กอะครับ
ค่ะ
ที่เหมือนเราเรานอน
ค่ะ ใช้ใช้มุ้งขนาดที่คนนอนนะคะ
ใช่คนนอนเลยครับ
แต่ลิ้นมันจะเล็กกว่า
คือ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 ขนาดตาสามสิบสองสามสิบสองสามสิบสอง
อ๋อ ตาสามสิบสองอืม
สามสิบสอง
เพราะว่าตัวลิ้นมันมันมัน
เล็กเล็กมาก
มันน่ารักมากเล็กมาก
อันนี้เป็นเป็นเป็นสำคัญเพราะว่ามันจะควบคุมโรคยากกว่าอย่างอื่นเพราะว่ามันมีตัวพาหะซึ่งมากินไปได้
ระยะการที่เราพอพอเราควบคุมโรคในม้าได้แต่เราก็ต้องจัดการกับตัวพาหะด้วยถูกไหมคะแล้วตัวพาหะเราจะ control มันได้ไหมคะท่าน
อ๋อพาหะเราใช้ยาฆ่าแมลงครับพ่นให้ม้าครับ
พ่นได้
พ่นให้ม้าซึ่งตรงนี้เนี่ยครับตัวพาหะเนี่ยนะครับก็คือว่า
อืม
ใช้ยาฆ่าแมลงกลุ่มนะครับอัลฟาไซเปอร์เมทรินนะครับไปดีตรอยหรือรมควันนะครับถ้ามีรูปเดี๋ยวมีรูปรมควันนะครับแล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลงแต่ยาพวกนี้จะต้องไม่เป็นอันตรายต่อตัวม้านะครับแล้วก็ต้องทำในระยะเหมาะสมอย่างเช่นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนเอาม้าเข้าเข้ามุ้งตอนอ่า
ก่อนเอามาเข้ามุ้ง ก่อนก่อนพระอาทิตย์ขึ้นสองชั่วโมงหลังพระอาทิตย์ตกสองชั่วโมง
ใช่ ใช่ ต้องครับ
ค่ะ โอเคได้นะเลยเนาะ
เน้นย้ำเลยนะเรื่อง
ค่ะ ได้ค่ะท่านขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับน้องขอบคุณ